ดีครับ วันนี้เราจะมาศึกษาเรื่อง กล้ามเนื้อเกี่ยวกับการเคี้ยวอาหาร มันก็คือใบหน้านะครับ คือใบหน้านี้เราก็จะมา ดูว่ากล้ามเนื้อแต่ละ ชิ้นแต่ละส่วนบนใบหน้าเราเนี่ยทำหน้าที่อะไรบ้างนะครับ เราจะ แบ่งเป็นเรื่องเนื้อหาคือกล้ามเนื้อที่เคี้ยวอาหารแล้วก็ อยู่บนใบหน้านี่แหละครับแต่ว่าก็แบ่งออกเป็น หลักก็คือ3ส่วนใหญ่ๆด้วยกันนะครับ ดูนี่ฮะ อันนี้คือใบหน้าด้านข้าง นะครับแล้วก็มีชื่อกล้ามเนื้อที่เป็นสีเขียวๆไว้บ้างอะไรก็ผมได้ มาร์กไว้นะครับ เป็นส่วนสำคัญที่เรา ศึกษาในตอนแรกตอนเบื้องต้นนี้นะครับเกี่ยวกับกล้ามเนื้อเคี้ยวอาหารบนใบหน้าเรานะครับ อันแรกเลยคือ masseter masseter นี่คือกรามนะครับกราม กล้ามเนื้อกราม กล้ามเนื้อกรามนะครับ masseter masseter ครับ masseter แปลว่ากล้ามเนื้อกรามนะครับ แล้วก็ อีกกล้ามเนื้อหนึ่งก็คือ temporal muscle temporal muscle นะครับ กล้ามเนื้อขมับ เนื้อหูนะ อันนี้ครับกล้ามเนื้อบริเวณนี้นะครับ แล้วก็กล้ามเนื้อ medial pterygoid medial pterygoid medial pterygoid เนี่ย ก็คือ กล้ามเนื้อรูปทรงสามเหลี่ยมอยู่ ข้างโหนกแก้มกับ กล้ามเนื้อที่อยู่โหนกเกาะจากโหนกแก้มมาที่ กรามตอนบนเนี่ยนะครับตรงนี้ อยู่ข้างในนะอยู่ข้างในครับ อยู่ด้านในเป็นกล้ามเนื้อที่มีชื่อว่า medial pterygoid นะครับ medial pterygoid medial pterygoid เนี่ยนะครับ เป็นกล้ามเนื้อที่ ดึงกระดูก ดึงกระดูกขากรรไกร ให้ยื่นออกไปข้างหน้า หรือก็ไปข้างๆแล้วก็ในการอ้าปาก นะครับ ซึ่งกระดูกขากรรไกรก็อยู่ภายในเนี่ย กระดูกขากรรไกรมีชื่อว่า Mandible mandible แปลว่ากระดูกขากรรไกรนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็จะ รู้ทั้งกระดูก mandible ก็คือ ขากรรไกรกล้ามเนื้อ masseter ก็คือกล้ามเนื้อกรามนะครับกระดูกกรามกล้ามเนื้อกรามคนละชื่อกันแต่อยู่ที่เดียวกันนะครับผม กระดูก ที่มีชื่อว่าเอากล้ามเนื้อที่มีชื่อว่า medial pterygoid นะครับเป็นกล้ามเนื้อที่มีหน้าที่หนึ่ง ก็ ดึงกระดูก ขากรรไกรยื่นออกไปแล้วก็ เอียงซ้ายเอียงขวา เอียงซ้ายเอียงขวาได้โยกไปโยกมาได้แล้วก็อ้าปากนะครับอันนี้คือเป็น หน้าที่ของ กล้ามเนื้อมัดนี้ที่เกี่ยวข้องกันนะครับผมอันนี้คือ temporalis muscle หรือ temporal muscle คือกล้ามเนื้อขมับ นะครับ มีพังผืดมีเอ็นนะครับ เกาะ กระดูกแล้วก็มาที่กล้ามเนื้อแล้วก็เนื้อก็เกาะ กระดูกกระโหลกอีกทีหนึ่งนะครับผมนี่บริเวณนี้เรียกว่า temporalis muscle ส่วนกระดูก ส่วนกล้ามเนื้อ masseter กล้ามเนื้อกรามนะครับตรงนี้ เกาะจากโหนกแก้มตรงนี้มาที่เกาะที่ ขากรรไกรด้านล่างนะครับ masseter muscle นะครับ ส่วนกระดูกตรงนี้เขาเรียกว่ากระดูกขากรรไกร ที่เอ่ยไปแล้วใน คราวก่อนก็คือว่าชื่อว่า mandible mandible ไม่ได้เขียนไว้ตรงนี้นะ อันนี้คือส่วนกล้ามเนื้อทีละมัดที่เราจะเรียนรู้ไปคือ mandible นะครับ M A N D I B L E นะครับ mandible แปลว่าขากรรไกรล่าง ขากรรไกรล่างนะครับผม ก็จะมี ที่เราได้ศึกษาไปอันก่อนนั้นนะก็คือกล้ามเนื้อ masseter ก็คือกล้ามเนื้ออยู่ตรงนี้นะครับ ที่เราจะต้องศึกษาต่อไปก็คือกล้ามเนื้อมัดนี้ครับ เป็นง่ามใหม่อันนี้ขากรรไกรล่างตรงขากรรไกรเลยนะครับ แล้วเกาะที่โหนกแก้มตรงนี้เป็นโหนกแก้มนะครับผม มันจะ อันนี้ว่าด้วยการอ้าปากแล้วก็การ อ้าขากรรไกรนะครับ เป็นกล้ามเนื้อที่มีชื่อว่า medial pterygoid ภาพนี้ก็เป็นภาพที่จะมาเกี่ยวข้องกับกล้ามเนื้อบนใบหน้าอีกอันหนึ่งนะครับคือกล้ามเนื้อริมฝีปากนะครับ กล้ามเนื้อริมฝีปากนะครับ ก็คือ ริมฝีปากรอบๆนี่ครับ รอบๆเนี่ย เป็นกล้ามเนื้อ วงกลมรอบมุมปากนะครับผม มันจะช่วยในการ หุบปากอ้าปากกล้ามเนื้อมัดนี้นะกล้ามเนื้อเราเนี่ย อ้าปากหุบปากนะครับ กล้ามเนื้อแก้มกล้ามเนื้อแก้ม กล้ามเนื้อแก้มสองข้างเลยกับ อันนี้คลิปที่แล้วเราจะเห็น masseter นะครับผมมันกรามสองอันข้างๆนะครับ ช่วยในการ ปัดอาหารเวลาเราเคี้ยว ตวัดซ้ายตวัดขวานะครับ ช่วยในการกลืนลงคอนะครับช่วยแยกมุมปากนะครับ ตวัดอาหารไปข้างๆแล้วก็ช่วยในการดูดนะครับ ช่วยให้เคี้ยวได้นะครับช่วยให้กลืนได้ ช่วยในการผิวปากได้ด้วยนะครับผม กล้ามเนื้อหุบปาก กล้ามเนื้อ รอบปากเนี่ยครับ ทั้งแก้มทั้งหน้าผากเนี่ย ก็ล้วนแล้วแต่เป็นกล้ามเนื้อที่จะแสดงออกถึงอารมณ์ ของคนเรานะครับให้ดูกล้ามเนื้อมัดต่างๆซึ่งเมื่อดูอีกแต่ละเส้นนะครับอันนี้กล้ามเนื้อที่ รอบปากนะครับผม ดูภาพรวม กล้ามเนื้อใบหน้านะครับแล้วก็ หุบปาก ตา แก้มนะครับขมับ ส่วนคอนะครับเพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อแต่ละมัด ทั้งใบหน้าเนี่ย จะใช้ในการแสดง อารมณ์เมื่อเรามีอารมณ์ต่างๆนะ